อินดอร์สเตเดียมนะครับ ชมการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงนะครับในร่มครับของมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า นะหรือว่าซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพครับวันนี้เป็นการแข่งขันในวันที่สองนะครับของรอบแบ่งกลุ่มครับแล้วก็จะเป็นการลงสนามเกมที่สองของทีมสาวไทยเราด้วยครับคู่นี้ทีมสาวไทยของเรานะครับในชุดสีเหลืองครับพบกับฟิลิปปินส์นะครับในชุดสีน้ำเงินครับ
กุสแมน ขึ้นมาไม่ปราณีปราศัยเลยครับ
ครับ
โอ้โห
บอลเร็วครับลูกนี้ตีลงไปครับสั้นหลัง
คือไปได้ mindset จากพวกในการเล่นจากยุโรปมาเนี่ยทำให้เธอเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เกมดีขึ้นเยอะครับพิชยา
อยู่ยุโรปจะไปตุ้มตั้มตุ้มตั้มก็ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
อุ้ย
อืม
แม่ ชักแขนไม่ทัน บอลมันมา เอาครับอย่างเซฟได้พรพันธ์ อุ้ยบิดลงไปอีกครับลูกนี้ศศิภาพร สิบสองเจ็ด ครับ
คม
เริ่มหนี
บอลแรกไม่มา อืม
ยังกลายเป็นดีครับบอลเด้งโดนหัวตัวเองนะครับ ยังเซฟไว้ได้ แม่สูงไปนิดนึงครับไม่ถนัดเอาข้ามมาก่อนครับ ทัดดาวเหมือนขออีกทีนึงคราวนี้โยกไปหลังครับแม่ให้ทัดดาวเป็นตัวหลอกแล้วตีลงไปครับศศิภา โอ้โหแล้วเสิร์ฟดีอีกแล้วครับ
อืม
บอลสามยืดมา อุ้ยจังหวะเปิดบอลแรกมันลึกไปนิดนึงครับ ลงมาเสิร์ฟเองครับนิทุรา ออก อุตส่าห์อุตส่าห์ได้แต้มจากเกมรุกสวยๆกลายเป็นมาเสิร์ฟคืนง่ายๆครับนิทุรา ครับ บอลแรกสวยลูกนี้ไหลหลังแม่จังหวะขึ้นมันไม่เต็มเท่าไหร่ครับ ปิดได้ไหมวลิศลาฟิลิปปินส์ยังเหนียว ปั่นข้ามมาก่อนครับ อีกทีหนึ่งคราวนี้อ่ะบล็อกออกไปครับ เรียบร้อยครับเซตแรกครับแม่ส่งวลิศลาสิทธาเลิศลงมาปิดเซตนะครับสำหรับโค้ชออส เอาครับเซตที่สองเปิดฉากมาเป็นฟิลิปปินส์ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับ มาดูว่าเซตนี้ฟิลิปปินส์จะทำได้ดีกว่าในเซตแรกมากน้อยแค่ไหนครับโอ้ยลูกนี้ เราหยอดเบานะครับติดเน็ตไปเองครับ สองศูนย์ ครับ เมื่อวานหลังจบเกมก็เห็นเธอสัมภาษณ์ว่าก็ตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าเมื่อวานได้ ออกสตาร์ทตัวจริงเลยในการเล่นซีเกมครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ครับ
วิโด บอลแรกสวย วาลิสลาอ่านมาติดบล็อกครับ ทีเดิมอีกทีหนึ่งคราวนี้บิดมามันสะดุดเน็ตครับ เดกุสแมนให้สามเมตรกลางหยอดลงไปเก้าต่อแปดครับเป็นฟิลิปปินส์กลับมานำครับ ออกครับ
<laughs> วันนี้
ช่วงนี้ช่วงนี้เสิร์ฟเสียกันเยอะครับ บอลแรกสวยบอลเร็วแม่โดนจับบล็อกได้ โยกไปสามเมตรไม่เหลือครับคราวนี้ชัชวานมกศรีครับตียัดลงไปด้านหลัง
อืมหืม
เสิร์ฟครับโซโลมอน อัจฉรพร โดนใครไหมแม่ลูกนี้เหมือนจะโยกออก ไทยเสิร์ฟครับ หัตถยา บอลอู้มุมไม่มีแล้วครับต้องปาดเข้าในไป
อ่า
เราลองได้แล้วสวนลงไปอีกครับอัจฉราพร ตอนนี้เกมรุกเราค่อนข้างแน่นอนมากนะครับ แล้วนี่ครับไม่ดีอีกแล้วล้นมาแล้วออกเลยครับ
อืม อ้าวอืม
โอ้โหยี่สิบสี่ สิบเจ็ด หลุดเองเหมือนกันครับฟิลิปปินส์ คนอื่นไปพักบ้างนะครับ
ครับ
ณัฐนิชาก็เป็นอีกคนที่อาจจะได้เห็นเยอะหน่อยในเซตที่สามนะครับ
ครับ
บิดลูกนี้ออกไปเองโอ้โหช่วงท้ายนี่แต้มไม่ขยับเลยครับ
ทัดดาว
โอ้โหกด ลูกนี้พยายามจะกดเร็วกลายเป็นกดต่ำไปครับโปรวิโดกดไปติดเน็ตเอง เสิร์ฟครับพิมพิชยาอืมบอล ต่ำไปนิดนึงครับ
โรเบิร์ตเสิร์ฟเองเลยครับเสือพร
อ้าวติดกลายเป็นช่วงนี้นี่ฟิลิปปินส์ได้แต้มจากจังหวะเสิร์ฟเสียของเรานะ
ตามหลังอยู่สองคะแนนครับฟิลิปปินส์ครับเดอะกุสแมนเสิร์ฟ อ้าวโอ้โหแม่เขาเสิร์ฟบอลลอยละลอยๆครับตาสาย
เสิร์ฟครับพรพันธ์ สามเมตรต่ำครับ
อื ม
อาวุธยังไม่เป่าเป่าแล้ว
โอ้โหเสียงดังขนาดนี้คือไม่ได้ไม่โดนบล็อกแน่นอนครับ
ครับ ถ้าโดนนิดหนึ่ง <coughs> อืมเนี่ยครับก็ ยังมีแต้มแบบนี้เรื่อยๆครับจังหวะตี โอ้โหบอลแรกสวยเหมือนกันครับ แต่ว่าบล็อกเรารออยู่ครับลูกนี้ แม่ยิงมาติดบล็อกนะครับ เสิร์ฟครับทัดดาว เดกุสมานให้มาหัวเสาโยกลูกนี้ทัดดาวขวาได้ ต้องฟรีบอลก่อนครับ เน้นเน้น บิดลงไป เก้าต่อสิบสองครับโซโลมอน เสิร์ฟครับพิมพิชยา บอลแรกชิดเดกุสมันพลิกกดเลยครับลูกนี้ก็เปลี่ยนจังหวะได้ดีครับ พิมพิชยากกรำ เสิร์ฟครับ บอลแรกสวยอืมยังได้ครับอีกทีหนึ่ง ผ่อนผันยันใส่ ปัดข้ามมาก่อนครับ แก่ตัววิมลรัตน์หยอดไม่พ้น โดนสามเมตรติดบล็อกอ่าแต้มนี้ แต้มนี้เราก็ทำได้ดีนะครับ ไม่เสียง่ายๆครับเสิร์ฟครับวิมลรัตน์ แม่ บอลแก้ไขครับต้องหยอดข้ามมา เราเก็บได้มาแล้วครับกติกา ทีที่สองลูกนี้ประคองก่อนครับบอลห่าง สามเมตรกลางศศิภาพรโอ้
อื ม <chuckles>
แหมประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ เดกุสมันเสิร์ฟ กติกาคราวนี้เน้นๆแหละครับ แหมไอ้สองทีแรกเหมือนมันไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับจังหวะ คราวนี้นี่ยัดลงไป บอลแรกสวยครับเดกุสมานให้มาหัวเสาตีสกิดบล็อกไม่ได้ครับคานิโน บอลสั้นไม่ได้เหมือนกันครับ หนีไปหลังหยอดลูกนี้อย่างติดกัญญารัตน์ พิมพิชยาแต่ว่าแม่
อืม
จังหวะบอลสองไปกักกันนิดนึงนะครับกลายเป็นสุดท้ายนี่เข้าไม่ทันครับเดกุสมัน ฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์แล้วอีกสองคู่เป็นของอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเมียนมามาเลเซียแล้วก็เวียดนามอินโดนีเซียครับ อืมบล็อกได้บล็อกไปครับศศิภาพร ยัดออกไปเลย ใครเป็นรองแชมป์ก็จะโคจรมาเจอกับเราในรอบตัดเชือกนะครับแล้วเรียบร้อยครับปิดแมตช์ด้วยบอลเอสนะครับ
โอ้โฮ
ทีมพิชยากกรำครับเสิร์ฟลูกนี้ลงไป ยี่สิบห้าสิบหกนะครับ <laughs> ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับ เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ครับในวันนี้นะครับสามเซตรวดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้เวลาในการถ่ายทอดสดศึกวอลเลย์บอลหญิงจบลงแล้วนะครับอยู่กันมาตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยงจนถึงช่วงนี้ครับคู่สุดท้ายครับ
ทีมชาติไทยคว้าแชมป์และรักษาแชมป์ในสมัยที่ สิบเจ็ด ให้ได้ และถ้าปีนี้ได้ก็จะ สิบห้า ปีต่อเนื่องในการคว้าเหรียญทองในประเภททีมหญิงในการแข่งขันซีเกมส์